Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
ทุกคนคะ ย่าจะยำไก่ยอนะคะทุกคน นี่ ก็มีผักชีนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูหั่น หอมแดงหั่น มะเขือเทศ มะนาว อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ เอาไว้กินแก้มเฉยๆนะคะ นี่ ไก่ยอนะคะ แล้วก็จะใส่มาม่าสองห่อนะคะ คนละห่อเลยกับหมวย วันนี้ก็ไม่หุงข้าวเย็นกินนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าย่ากินข้าวเย็นทุกคน ทุกคน ย่าใส่น้ำเยอะหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเส้นมาม่ามันจะอืดนะ ย่าก็เลยต้องใส่น้ำเยอะหน่อย นี่จะทำเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหมวยเลิก 5 โมงเย็น ทำเลยทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวเส้นมาม่าอืดแล้วไม่ต้องกินกันเลย ก็อะไรที่เตรียมไว้ได้ก็จะเตรียม ขอใส่นะคะ เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อย อ้าว จับก้อนเหรอ สับไว้นานแล้วทุกคน สับไว้นาน เดี๋ยวเวลานางมาย่าก็จะทำเลยทีเดียว มันจะได้ไวขึ้น อันนี้เป็นไก่ยอนะคะ ก็ใส่ไป ตัดนิดนึงนะคะ ผงชูรสหน่อยนึง เกลือใส่ไปแล้ว เหมือนย่าติดทุกคน ติดซอสฝาเขียว ไม่ใส่น้ำมันอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ซอสน้ำมันหอยอะไม่ใส่ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ แต่ ฝาเขียวเนี่ยไม่ได้เลย เหมือนจะติด เหมือนจะติด แล้วยำเนาะ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็จะไม่ใช่ยำนะ ย่าก็จะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลไปหน่อย มันก็จะมีรสหวานติดไปนวมนิดหน่อย ไม่ต้องเจี๊ยบนะคะ เอาเปรี้ยวเค็มนำ โอเค ทีนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยวหมวยมาตอน5 โมงเย็นค่อยมาทำอีกทีนึง เพื่อความไม่วุ่นวายของย่านะคะ เพราะมันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำเนาะ อันนี้ ย่าก็จะมาลวกมาม่านะคะทุกคน 2 ยี่ห้อเลยวันนี้ ไม่ใช่2 ยี่ห้อเลยค่ะ โอเคนะคะเนี่ย ย่าก็จะทิ้งไว้ในนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะมาเตรียม ยำนะคะ พอนั่น เส้นมันก็จะอืดพอดี ทิ้งไว้ก่อน เครื่องไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ต้นหอมย่าก็ไม่ได้ไปตัดมานะ ไม่ได้ใช้ เนี่ยหอมของย่าที่ปลูกนะทุกคนเนี่ยดูเนี่ยหัวเล็กหัวน้อยเนี่ย ใช่ของที่อื่น แล้วก็พริกจะใส่หน่อยเดียวก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว คุณหมวยกินไม่ได้ นี่ ใส่ไปได้เลยเพราะว่าเย็นแล้ว เย็นแล้วคืออะไร น้ำที่ ลวกไก่เนี่ยมันเย็นแล้ว พอใส่ไปมันไม่สุก ไม่สุกได้ ปรุงอย่างอื่นไว้หมดแล้วนะคะ มาใส่มะนาวแค่นั้นนะ แล้วก็จะชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง โอเคไหม ไม่เค็มอ่ะทุกคน ย่าขอใส่เป็นนี่ดีกว่า หน่อยหนึ่ง ใช้ความเค็มจากรสดีนะคะทุกคน น้อยหนึ่ง อันที่จริงย่าเปรี้ยวแล้วเนี่ย ย่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเปรี้ยวเท่าไหร่ แต่ก็มะนาวมันเหลือ อันเนี้ยไม่มีน้ำ ไม่เหมือนลูกใหญ่ มะนาวสวนเดียวกันน่ะ แต่คนละต้นมั้ง มันเลยไม่เหมือนกัน ไม่มีน้ำ อย่าบีบเลย เสียเวลา ขออีกสักซีกได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวใส่มาม่าลงไปแล้ว เดี๋ยวเผื่อมัน รสไม่เข้มข้น คือย่าไม่เอาเค็มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวในมาม่าอาจจะเค็มทุกคน นี่ย่าก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ใส่เค็มมาก เพราะว่าในมาม่าอาจจะเค็มทุกคน ทีนี้ก็แค่นี้แหละ เหมือนต้มยำเลยใช่ไหมคน อย่าคิดเยอะนะ <laughs> เพราะว่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาม่ามันอืด ย่าชิมแล้วนะคะว่ามันโอเคแล้วทุกคน ที่ขาดไปอ่อนไปก็คือความเค็มแค่นั้นเองนะ แต่ก็ ย่าไม่เติมเพราะว่าในเส้นมาม่าอาจจะเค็ม เนาะ ก็เลย อันนี้ของหมวยนะคะทุกคน ใส่ให้นางหน่อยเดียวพอเป็นสีสันเฉยๆทุกคน เพราะว่านางไม่กินผักทุกคน เนี่ยเดี๋ยวพอมีมะเขือเทศ ถ้าเป็นลูกๆนางกินนะ แต่พออย่างเงี้ยนางไม่ค่อยอยากจะกินนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะกินหรือเปล่า คราวนี้ สำหรับย่ามันไม่เผ็ดทุกคน นี่เลย ย่าก็จะใส่ตรงนี้ไปเลยนี่ของย่า พริกตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวก็อืดทุกคน จะเอาออกไงวะ อันนี้ของย่านะคะ นี่ของย่าก็จะเพียบไปด้วย เขือเทศ วันนี้ก็ไม่กินข้าวเย็นกันนะคะสองคนย่าหลาน เพียบเลยทุกคน ชอบมีน้ำนิดหน่อย ผักก็ไม่กินทุกคน ผักไม่กิน แก้มผักชีแทน อันที่จริงล้างแล้วนะเนี่ย เอาหน่อยนะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวไปรับหมวยนะคะ หมวยเลิก 5 โมงเย็น ครูที่นี่ก็ขยันขยัน ขนาดวันรัฐธรรมนูญยังไม่หยุดเลยทุกคน หมวยไปเรียน เรียนไม่หยุด นี่ย่าก็จะพยายามกินให้มันหมดนะทุกคนผักชีเนี่ย เพราะอะไร ย่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินผัก แต่ก็ถ้าไม่กินนะมันก็จะไอ้นี่ใช่ไหม อะไรอ่ะ มันจะ อะไรวะ แก่ไปน่ะ เออ นี่ น่ากินไหมทุกคน ยำมาม่าใส่ไก่ยอนะคะ ง่ายๆ แบบของย่าเลยนะคะ แบบฉบับนี้เลย ก็ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ